สำหรับเรื่องการเมืองที่เริ่มร้อนมากขึ้นเรื่อยๆคือเรื่องของการเลือกตั้งนะครับปี 65 เป็นปีที่เชื่อว่าจะต้องมีการเลือกตั้งและมันน่าจะต้องมีการเลือกตั้งระดับ 99% นะครับน่าจะมีแน่ๆนะครับการเลือกตั้งที่จับตามองกันเบื้องต้นก็คือการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพนะครับกับการเลือกตั้งซ่อมซึ่งบังเอิญว่าตอนนี้มีหลายจุดนะครับคนกรุงเทพอาจจะตื่นเต้นกับการเลือกตั้งสสที่เขตหลักสี่แต่ว่านอกจากการเลือกตั้งสสที่เขตหลักสี่ก็ยังมีการเลือกตั้งซ่อมที่สงขลาและชุมพรด้วยนะครับการเลือกตั้งซ่อมตอนนี้ก็ถือว่าร้อนแรงนะครับกรณีการเลือกตั้งซ่อมผู้ว่ากรุงเทพในช่วงวันหยุดปีใหม่นั้นความเคลื่อนไหวยังคงคึกคักโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ว่าหรือว่าว่าที่ผู้ว่านะครับขวัญใจคนกรุงเทพนะครับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความคึกคักนะครับมีการจัดกิจกรรมวิ่งนะครับตั้งแต่เช้าของวันที่1แล้วก็เส้นทางในการวิ่งก็ไปไหว้พระ9วัดนะครับมีผู้สื่อข่าวถามว่าไปไหว้พระ9วัดเพื่ออะไรนะครับอาจารย์ชัชชาติก็บอกว่าก็ไปเพราะสิริมงคลเนี่ยแหละนะครับไม่ได้มีเหตุผลอะไรนะครับแต่การไปไหว้9วัดของอาจารย์ชัชชาติเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมที่ เป็นกิจกรรมแบบเหมือน SME ภาคประชาชนเชิญชวนกันในอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็วแล้วก็ระดมประชาชนไปวิ่งกันนะครับแต่ข้อ2ที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยพอฟังสิ่งที่อาจารย์ชัชชาติพูดในการไปวิ่งเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการไปวิ่งเพื่อโชว์ว่าตัวเองกล้ามใหญ่ขาบึกบึนกว่าคนอื่นซึ่งเรื่องนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสุชัชวีสู้ชัชชาติไม่ได้นะครับสกลทีหรือใครก็สู้ชัชชาติไม่ได้แต่ชัชชาติไปวิ่งและเขาใช้การวิ่งเนี่ยเป็นการสำรวจเส้นทางของเมืองกรุงเทพชั้นในตรอกซอกซอยต่างๆว่าจะสร้างการคมนาคมหรือการเชื่อมต่อระหว่างจุดต่างๆในเมืองได้อย่างไรเพราะกรุงเทพชั้นในเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งจริงๆการจราจรติดขัดนะครับการวิ่งเนี่ยคือการสำรวจเส้นทางไปโดยปริยายนะครับในเขตกรุงเทพชั้นในแล้วก็มีการพูดว่าเมื่อวิ่งนั้นก็ได้เห็นถึงปัญหาถนนฟุตบาทคนไร้บ้านซึ่งในเขตพระนครมีมากนะครับแล้วปีนี้ก็น่าจะมีมากขึ้นเพราะนักท่องเที่ยวยังไม่ฟื้นนะครับจะพัฒนากรุงเทพชั้นในอย่างไรนะครับจะสร้างพื้นที่สาธารณะใหญ่อย่างไรมีการพูดด้วยนะครับว่าลานกทมตอนนี้พื้นที่ประมาณ18ไร่บวกกับศาลากลางกทมปัจจุบันนั้นจริงๆทั้งหมดควรจะมีการแปลงเป็นพื้นที่สาธารณะได้แล้วแล้วก็เปิดประเด็นว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่มีพื้นที่สาธารณะน้อยเกินไปดังนั้นเราเห็นวิสัยทัศน์ของชัชชาติว่าอย่างน้อยถ้าเขาเป็นผู้ว่าเขาจะเน้นเรื่องคนจนเมืองนะครับเขาจะเน้นเรื่องการสร้างพื้นที่สาธารณะให้คนในเมืองได้ใช้กันอย่างมีคุณภาพได้มากขึ้นส่วนสุชัชวีวันนี้ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเป็นพิเศษนะครับเรื่องของการเลือกตั้งสสหลักสี่นะครับมีความเคลื่อนไหวคึกคักนะครับหลังจากสุรชาติเทียนทองเปิดตัวไปนั้นเข้าใจว่าในช่วงรอยต่อจากปีเก่าสู่ปีใหม่คุณสุรชาติเดินลงพื้นที่อย่างหนักหน่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก วันที่31นะครับหรือแม้กระทั่งวันที่1ก็ดีอีกคนหนึ่งที่ ลงพื้นที่ต่อทันทีที่เข้าสู่ปีใหม่คือคุณเพชรกรุณพลนะครับคราวนี้ไปลงพื้นที่ที่ ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวมีคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและคุณวรวรรณลักษณ์วงศ์อดีตว่าที่นะครับ ผู้สมัครสสเขต9ก็คือคนที่ตอนแรกว่ากันว่าจะได้เป็นผู้สมัครสสของเขตหลักสี่พรรคก้าวไกลก่อนที่คุณเพชรกรุณพลจะมาแล้วก็บางคนก็ไปเสียมว่าโอ้ยเพชรไปแย่งวรวรรณเขาต่างๆนานาจนคุณวรวรรณเขาบอกไม่ได้แย่งผมเพิ่งลงพื้นที่แค่2เดือนผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับคุณวรวรรณก็มาเป็นคนที่ช่วยคุณเพชรหาเสียงด้วยคุณเพชรบอกว่าตอนนี้ยุทธศาสตร์ในการหาเสียงของเขาเนี่ยนะครับก็คือเดินหาประชาชนนะครับจาก7โมงถึง3ทุ่มนะครับ พยายามจะแก้ปัญหาของหลักสี่ซึ่งมีปัญหาหลักๆคือชุมชนแออัดที่อยู่อาศัยชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นคนมีรายได้น้อยเมื่อรายได้ของประชากรลดลงความเป็นอยู่ของประชาชนก็ลำบากมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการประกาศว่าแนวทางของพรรคก้าวไกลนั้นเหมือนกับเรื่องอื่นๆที่เห็นในสภานั่นก็คือเน้นการฟังปัญหาของประชาชนแล้วก็เน้นการแก้ปัญหาโครงสร้างนะครับระยะยาวอย่างเป็นระบบเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่ต้นตอรากเหง้าของปัญหาต่างๆนะครับบรรยากาศในการลงพื้นที่นะครับก็มีประชาชนมาถ่ายรูปคู่กับคุณเพชรกรุณพลอย่าง ล้นหลามนะครับคุณเพชรก็ยืนยันนะครับว่าถ้าได้เข้าสภาจะไม่มีทางทรยศประชาชนอย่างเด็ดขาดนี่เป็นน่าจะเป็นการตอบคำถามของตอนที่เป็นอนาคตใหม่ซึ่งมันมีงูเห่าเยอะนะครับที่หลายคนก็ทำให้การคลางแคลงใจว่าเอ๊ะถ้าเลือกก้าวไกลรอบนี้จะมีงูเห่าหรือเปล่าซึ่งคราวนี้คงไม่น่ามีแล้วเพราะว่าพรรคมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วในการทำงานนะครับดังนั้นเราเห็นความคึกคักนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์สุรชาติเทียนทองหรือว่าเพชรกรุณพลซึ่งลงพื้นที่อย่างหนักซึ่งทั้งหมดก็สะท้อนว่ายิ่งใกล้มีการเลือกตั้งคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือประชาชนนะครับอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งมีการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็แข่งขันกันดุเดือดอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือชุมพรและสงขลาตอนแรกเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามีการทำเหมือนกับว่าจะเจรจากันระหว่างพรรครัฐบาลด้วยกันนั่นคือพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ว่าเขตไหนพลังประชารัฐส่งประชาธิปัตย์จะไม่ส่งเขตไหนประชาธิปัตย์ส่งพลังประชารัฐจะไม่ส่งแต่ที่สุดแล้วนั้นมันไม่มีการดีลแบบนั้นประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐเป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็จริงแต่โดยธรรมชาติของพรรคการเมืองทั้งคู่นั้นไปกันไม่ได้อย่าลืมว่าประชาธิปัตย์นั้นเป็นพรรคซึ่งเข้ารัฐบาลด้วยการมีเงื่อนไขเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญสมาชิกพรรคบางส่วนไม่ต้องการหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกแต่แพ้กลุ่มที่อยากหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกไปดังนั้นเป็นการเข้าร่วมรัฐบาลแบบที่มันมีความเหม็นขี้หน้ากันนะครับพลังประชารัฐเองก็เหม็นขี้หน้าประชาธิปัตย์คุณปารีณาคุณศิระเจนจาคะสมัยยังอยู่ในสภานะศิระหลุดแล้วแต่ปารีณายังอยู่แต่ผมนึกว่าแกหลุดไปแล้วเหมือนกันเนี่ยด่าคุณชวนทุกวันด่าประชาธิปัตย์ทุกวันดังนั้นเหม็นขี้หน้ากันตั้งแต่ในสภาแล้วพอมาลงเลือกตั้งซ่อมไอ้ความเหม็นขี้หน้ากันเนี่ยมันไม่จบไปด้วยดังนั้นมันมีการแข่งขันกันอย่างหนักหน่วงตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในกรณีพื้นที่ภาคใต้ก็คือคล้ายๆกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในหลักสี่นะครับหลักสี่เนี่ยหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าแข่งกันเลือกตั้งเนี่ยไม่กลัวเรื่องเพชรกรุณพลตัดคะแนนเลยนะครับไม่กลัวเรื่องสุรชาติจะแพ้เลยแต่กลัวอย่างเดียวคือมันจะมีการใช้อำนาจรัฐมาหนุนช่วยให้พลังประชารัฐจะชนะหมอชลน่านพูดไว้แบบนี้นะครับว่ากลัวจะมีการใช้อิทธิพลหนุนให้พลังประชารัฐชนะดังนั้นคือฝ่ายค้านพูดถึงการเลือกตั้ง กับรัฐบาลนะครับ ปรากฏว่าที่ชุมพรวันนี้นะครับประชาธิปัตย์ระดมพลังกันไปหาเสียงให้กับผู้สมัครสสของพรรคนะครับ คุณองอาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคไปด้วยนะครับ แล้วก็มีคนสำคัญของพรรคหลายคนไปนะครับ หลักๆก็คือไป รณรงค์นะครับ ไปปราศัยชี้แจงว่าที่ชุมพรนะครับทำไมควรจะเลือกผู้สมัครของประชาธิปัตย์นะครับ มากกว่าผู้สมัครของพลังประชารัฐแล้วก็เน้นย้ำถึงความเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ของคนที่เป็นผู้สมัครของ พรรคประชาธิปัตย์ไปนะครับก็เป็นการแข่งขันกันตามปกติ แต่ว่ามันมีการเปิดข้อมูลโดยคุณราเมศรัตนชเวงโฆษกประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งประสานงานส่วนกลางว่า ตอนนี้ที่การเลือกตั้งชุมพรเขต1กับสงขลาเขต6นั้น เริ่มมีความผิดปกติและเล่นสกปรกนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาเสียงคุณอิสระพงษ์มากอำไพเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพรกระแสดีนะครับทำงานกับประชาชนอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเขต6สงขลาสุภาพรกำเนิดผลทำงานด้านสตรีอย่างต่อเนื่องตอนนี้ยางพุ่งปาล์มแพงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมันมีการใช้ทหารราวๆ100 นายนอกพื้นที่เข้าไปยังเขตเลือกตั้งที่1จังหวัดชุมพรซึ่งถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติมีลักษณะของการกดดัน การรณรงค์หาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณราเมศพูดถึงบุคคลที่มีชื่อย่อว่าเสตอนะครับว่าเสตอตอนนี้มีการเอาทหารนอกพื้นที่ไปกดดันขัดขวางการหาเสียงของประชาธิปัตย์ซึ่งก็น่าจะเป็นคล้ายๆเหตุผลเดียวกันกับกรณีกรุงเทพหลักสี่คือเป็นการกดดันฝ่ายคู่แข่งพลังประชารัฐนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าพลังประชารัฐอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าแต่ถ้าพลังประชารัฐไม่อยู่แล้วใครจะอยู่นะครับเพราะว่าก็แข่งกันอยู่แค่2พรรคนะครับคุณราเมศร้องเรียงไปยังพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกว่าขอให้ทหารกลับเข้ากรมกองนะครับเรามาถึงจุดที่ประชาธิปัตย์เรียกร้องว่าให้ทหารกลับเข้ากรมกองนะครับถอยออกไปอย่าเข้ามายุ่งเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งซ่อมได้แล้วดังนั้นสถานการณ์การเลือกตั้งซ่อมกำลังเร่าร้อนนะครับเพราะว่าการเข้ามาสู่การเลือกตั้งของพลังประชารัฐในทุกพื้นที่เสียงลือของการใช้อำนาจรัฐอย่างผิดปกติเกิดขึ้นแม้กระทั่งกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองนะครับสนามชุมพรสนามสงขลานั้นมีการใช้ทหารเข้าไปแล้วต้องจับตาว่ากรุงเทพหลักสี่ซึ่งกำลังจะมีการเลือกตั้งในเดือนนี้เหมือนกันนั้นจะมีการใช้ทหารหรืออำนาจรัฐหนุนพลังประชารัฐหรือไม่ฟังมุมมองของคุณเพชรกรุณพลและอาจารย์ชัชชาติดูครับ
มองยังไงที่เขาบอกว่าอย่างพรรคก้าวไกลมันจะไปตัดคะแนนกับเพื่อไทยกันเองนะคะ
จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าคำว่าตัดคะแนนมันไม่มีอยู่จริง เพราะว่าแฟนคลับของพรรคก้าวไกลก็ต้องเลือกคนของพรรคก้าวไกล แฟนคลับของเพื่อไทยก็ต้องไปเลือกคนของเพื่อไทย เพราะฉะนั้นการที่เราจะชนะกันในการเลือกตั้ง การเลือกตั้งคือการแข่งขัน หาคนที่เหมาะสมที่สุด ที่ประชาชนในพื้นที่ต้องการมากที่สุดเข้าไปขับเคลื่อนประเด็นนโยบายและการแก้ปัญหาในท้องที่และในระดับชาติ การที่เราจะชนะ สมมุติถ้าผมจะชนะ แล้วให้คนที่ไม่ได้ชอบผมอ่ะเขาเป็นแฟนคลับของอีกพรรคมาเลือก นั่นมันก็คงไม่ใช่ชัยชนะที่เหมาะสมหรือสวยงามนัก ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ย มันมีการแข่งขันได้หลากหลายไม่ใช่เพียงแค่1หรือ2พรรคไม่ใช่คนดีหรือคนเลวแต่มันคือการแข่งขันที่หลากหลายแล้วก็ให้ประชาชนที่มีความคิดความชอบทางการเมืองที่หลากหลายได้ตัดสินใจตามนโยบายของพรรคแต่ละพรรคครับ
อย่างคุณเพชรเห็นหน้าตาว่าที่ผู้สมัครของแต่ละพรรคนี่เราประเมินยังไงบ้างคะในการต่อสู้ครั้งนี้อะค่ะ
ประเมินยังไงเหรอครับก็แต่ละคนก็ลงพื้นที่กันมานานเป็นนักการเมืองอาชีพเนาะ เขาก็ทำพื้นที่กันมาหลายปีบางคนก็เป็นสสเก่าบางคนก็เป็นญาติสสเก่าส่วนเราเนี่ยก็เป็นนักแสดงซึ่งต้องบอกว่าพรรษาทางการเมืองต่ำมากเรียกว่าเป็นมือใหม่ในวงการเลยก็ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ
ระยะเวลาอีกเกือบ1 เดือนที่จะหาเสียงเนี่ยเรามีการวางแผนลงพื้นที่ยังไงบ้างเพื่อที่จะให้ประชาชนได้เห็นความตั้งใจในการทำงาน
ก็พยายามลงพื้นที่ให้คนได้เห็นแล้วก็รู้จักเยอะที่สุดนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มเดินตั้งแต่เริ่มเดินให้ คนได้รู้จักแล้วก็ได้รับรู้ถึงนโยบายของพรรคแล้วก็การแก้ปัญหาของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณ 7 โมง เสร็จประมาณ 3 ทุ่มทุกวันการจะแก้ปัญหาในพื้นที่อย่างเดียวให้จบๆไปเป็นวันๆสุดท้ายแล้ว นานไปปัญหามันก็ยังเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนเวลาเห็ดโดนน้ำแต่ถ้าเราแก้ปัญหาในเชิงระบบได้เนี่ยปัญหาขั้นต้นพอแก้จบและแก้ปัญหาในเชิงระบบตั้งกฎกติกาหาผู้รับผิดชอบปัญหาเนี้ยมันจะถูกแก้อย่างยั่งยืนหลายๆชุมชนที่ไปมานะครับในเขตหลักสี่จตุจักรปัญหาหลักเลยเรื่องที่อยู่อาศัยเพราะว่าในหลักสี่และจตุจักรเนี่ยถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยมีชุมชนที่จัดตั้ง โดยกทม.แล้วก็ของแฟลตการเคหะเนี่ยมากกว่าเกือบ100ชุมชน แล้วก็มีคนที่เป็นผู้เช่าแล้วก็ผู้ที่บุกรุกของที่ราชการเนี่ยเป็นแบบหมื่นๆคนทีเดียวปัญหาหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็รายได้ของต่อหัวของประชากรในเขตหลักสี่แล้วก็จตุจักรเพราะว่าพอเป็นบ้านที่เช่าเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะและด้วยโควิดที่2ปีที่ผ่านมาก็ทำให้รายได้ของประชาชนเนี่ยลดลงผมไม่เจาะเป้าหมายใครเลยผมแค่นำความคิด ของพรรควิธีการแก้ปัญหาของพรรคและผมไปนำเสนอให้ประชาชนได้รู้นั่งจับเข่าคุยกันมองตากันว่าปัญหาแบบนี้แต่ละชุมชนมีปัญหาที่แตกต่างกันแม้แต่ปัญหาเดียวกันในแต่ละชุมชนทางแก้ก็แตกต่างกันหรือแม้แต่คนแต่ละคนก็แตกต่างกันก็คือพยายามเดินเจอให้เยอะคุยให้เยอะแล้วสุดท้ายผลจะเป็นยังไงผมโอเคมากๆ
พื้นที่สาธารณะคือหัวใจของเมืองเลยนะฮะเพราะว่าเป็นจุดที่เรามามีปฏิสัมพันธ์กันนะอย่างคนที่มาวิ่งวันนี้หลายๆคนไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับก็มาเจอกันบนพื้นที่สาธารณะมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันมามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันมีค่านิยมร่วมกันนะ ผมว่ากรุงเทพเราขาดพื้นที่สาธารณะที่มีคุณภาพผมว่าที่สาธารณะที่มีคุณภาพก็เป็นเรื่องสำคัญนะแต่ที่เราวิ่งในเราเห็นว่า บางทีเรามีสวนสาธารณะไม่เยอะพออย่างตรงลานกทมลานคนเมืองเนี่ยเราปรับให้เป็นพื้นที่สาธารณะได้ไหม ศาลาว่าการกทมจริงแล้วเรามีอีกที่หนึ่งที่ดินแดงนะ ที่ผมว่าควรจะย้ายไปให้หมดแล้วครับเพราะว่าเรามีที่ใหม่ที่ดินแดงแล้วศาลาเก่าเนี่ยปรับเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นสำหรับคนเมืองได้ไหมเป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับคนเมือง รวมกับ ลานคนเมืองก็จะเป็นแหล่งสาธารพื้นที่สาธารณะที่มีคุณภาพทำเป็นศูนย์แสดงศิลปะแสดงนิทรรศการกรุงเทพได้ไหม พื้นที่ตรงนี้รวมกันประมาณ18ไร่นะที่เราแล้วข้างล่างมีที่จอดรถใต้ดินพัฒนาเป็นที่ให้คนกรุงเทพมีพื้นที่สาธารณะเพิ่มได้ไหมปัจจุบันเนี่ยที่กทม2ที่ดินแดงมีทุกอย่างครับมีสภามีห้องทำงานหมดแต่บางทีเราจะมี2สำนักงานแยกกันอยู่ผมว่าก็ควรจะเอาส่วนใหญ่ไปให้ที่นู่นให้หมดแล้วปรับตรงนี้คืนมาเป็นพื้นที่ให้คนเมือง เป็นพื้นที่สาธารณะครับ